ก็ที่นี่ติดปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับมีต้นเดียวครับ
สวัสดีครับผมอาทิตย์เจ้าโฮมพายครับตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าอยู่ซอยพร้อมพัฒน์นะครับวันนี้เข้ามาตรวจงานนะได้ทำการติดตั้งเสาเข็ม spun micropile เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนด้วยเครื่องตอกมินิไฮบริดนะครับเป็นเครื่องตอกที่ใช้ไฟฟ้านะครับในการทำงานเสียงเงียบมากตอนนี้กำลังทำการตอกอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับนี่คือบ้านลูกค้านะครับที่ทำการติดตั้งเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเป็นหลังกลางด้วยนะครับเข้าประตูนี้เลยนะฮะอ่ะตามเข้ามาดูอ่าตรงนี้นะครับเป็นเสาเข็มนะครับที่เราใช้ในการติดตั้งนะครับเป็นเสาเข็ม spun micropile เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนนะครับผิวก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะครับเป็น spun แท้นะครับผลิตจากโรงงาน HOME PILE Engineering นะครับเป็นโรงงานผลิตมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่เสาเข็ม square micropile I micropile แล้วก็ spun micropile ครับมีให้เลือกจุใจเลยเดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในดีกว่านี่นะฮะตัวเครื่องจักรนะครับก็คือเอาไปลงไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็ต้องผ่านประตูนี้นะฮะประตูวงกบตัวนี้เลยประตูขนาด แปดสิบ เซนนะครับตัวเครื่องจักรก็ต้องผ่านเข้ามาช่องทางนี้นะครับก็ด้วยความที่ตัวเครื่องมินิไฮบริดนะครับกว้างแค่ หกสิบ เซนก็สามารถผ่านประตูนี้ได้นะครับนะสังเกตนะฮะพอผ่านเข้าประตูนี้นะครับมาอยู่ด้านในเป็นพื้นกระเบื้องหมดเลยนะจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่ก็เราก็ยังมีการ protect ด้วยการใช้ไม้อัดนะครับก็สามารถเข้ามาในช่องนี้ได้หันไปทางด้านนู้นนะครับกำลังทำการตอกเลยนะไม่รู้มืดหรือเปล่าแสงมืดมันน่าจะมืดนะโอเคก็โซนนี้นะครับตัวเครื่องจักรผ่านมาช่องนี้นะครับแล้วก็ออกประตูด้านหลังแต่มีโซนด้านนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยมันเป็นบันไดนะครับเป็นบันไดเนี่ยตรงนี้ก็จะรื้อออกนะที่นี่นะครับใช้เสาเข็ม spun เส้นผ่านกลางยี่สิบเซนจำนวนสิบสองต้นด้วยกันอ่ะเดี๋ยวตามมาดูด้านหลังผ่านช่องนี้เลยอ่านี่คือโซนด้านหลังนะครับที่ใช้เสาเข็มจำนวนสิบสองต้นเลยนี่คือเสาเข็มที่ทำการตอกไปแล้วนะครับดูจากตัวเลขที่เขียนไว้นะฮะก็คือลงไปสิบสามท่อนนะฮะนะครับถ้าเต็มๆเลยคือสิบเก้าเมตรห้าสิบนะครับแต่ลงไปก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบเก้าเมตรนะครับน้องกำลังทำการตอกเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับน้องโบ้นะครับหัวหน้าทีมที่ทำการติดตั้งครับ
โอเคครับนี่ครับ
สวัสดีครับครับน้องโบ้ครับความลึกของเสาเข็มที่เนี่ยลงไปกี่เมตรครับ
อยู่ที่สิบแปดเมตรห้าสิบครับ
สิบแปดเมตรห้าสิบ
ใช่ครับใช้เข็มสิบสามท่อน
อ๋อแต่ว่า สิบสามท่อนอ๋อเมื่อกี้นี่ใกล้เคียงนะสงสัยผมคำนวณพลาด
ครับ
<laughs> ครับผมแล้วก็ที่นี่ติดปัญหาอะไรบ้างครับ
มีต้นเดียวครับที่ ติดกับบ่อเกลอะเก่าครับ
อืมตรงนี้คือไปโดนบ่อเกรอะ
เป็นพื้น ใช่ครับเป็นพื้น
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ตอกไม่ลงครับ เป็นพื้นปูนอยู่ช่วงประมาณเมตรห้าสิบใช่ครับ
ปูนปูนด้านล่างเลย อ๋อ ตอกไม่ลงนี่ความหมายมันคืออะไรครับพอตอกลงไปแล้วเนี่ยคือมันเด้งเหรอครับหรือว่ามัน
ใช่ครับเจอ
แล้วแล้วเกิดอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนครับ
สั่นใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าตอกไม่ลง
อ๋อ ครับอันนี้คือปัญหานะครับคุณผู้ชมครับกรณีถ้าเราตอกเสาเข็มเนี่ยแล้วไปเจอพื้นด้านล่างไอ้บ่อเกรอะนี่คือมีพื้นเหมือนกัน
ใช่ครับเนี่ยต้นเนี้ย ใช่ครับเป็นถ้าสมัยใหม่เขาจะเป็นเป็นถังแซกพลาสติกครับแต่อันนี้
นะครับ เป็นถัง ครับ
สมัยเก่าเขาหล่อขึ้นมาเองครับเขาเลยเทพื้น
อ๋อสม สมัยโบราณ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกโบราณเลย นะ <laughs> ครับก็มันทำให้พอไปโดนพื้นด้านล่างเนี่ย น้ำหนักที่ลงไปมันมันไปโดนพื้นคอนกรีตนะครับแล้วมันก็แผ่เรื่องของแรงสั่นสะเทือนออกไป เกิดแรงสะเทือนเยอะกลับกลายว่าต้นนี้ไม่แน่ใจว่าทางวิศวกรจะแก้ไขยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับรอรออยู่ครับ
ใช่ครับ อ๋อตอนนี้ก็ยังรออยู่แล้วก็แสดงว่าเหลืออีกต้นเดียวก็เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
โอเคที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
อ๋อโอเคครับนะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเหลืออีกต้นเดียวที่รอทางวิศวกรนะครับเพื่อแก้ไขในจุดนี้อาจจะ ขยับตำแหน่งครับหรืออาจจะต้องขุดขุดเพื่อเอาพื้นออกแล้วก็จะได้ตอกใหม่นะครับโอเคครับน้องโบขอบคุณมากครับ
ครับขอโทษครับ
ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการตอกเสาเข็มต้นที่เรากำลังทำการถ่ายทำอยู่นะครับต้นนี้ทำการเช็ค lateral bow แล้วมาดูเส้น lateral bow ครับ ครับตรงนี้ทางวิศวกรเรากำหนดไว้ที่ห้ามิลนะครับก็สำหรับเสาเข็ม spun micropile เนี่ยก็ตอกเช็ค lateral bow ได้เรียบร้อยนะครับสังเกตนะครับเสาเข็มแต่ละต้นเนี่ยจะมีความลึกไม่เท่ากันก็อันเนื่องมาจากสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่นะครับเสาเข็มแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีระยะที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับด้วยความที่มันเป็นพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีความลึกที่แตกต่างกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Micropile HOME PILE by อาทิตย์นะครับหรือที่ Channel YouTube The Home Pile นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อเพื่อนๆคุณที่กำลังสนใจในงานก่อสร้างต่อเติมโดยใช้เสาเข็ม Micropile นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการตอกตอกด้วยเครื่องตอกมินิบิตหรือติดตั้งด้วยการกดแบบไฮดรอลิกแบบไม่สั่นสะเทือนเลยนะครับฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ